ขออนุญาตประกาศรายชื่อผู้ที่จะมาเป็น รัฐบาลเฉพาะกาลนะฮะ เป็นชื่อตุ๊กตา นะฮะตุ๊กตาไว้ก่อน ก็ฟังดูนะฮะ หนึ่ง อาจารย์สุชัชวีนะฮะ ทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็ ลอยอะคาเดมี่นะครับ คุณพิริยะ เกี่ยวกับโฉลกนะครับ ด้าน ไอ ที ด้าน เอ ไอ นะฮะ เกี่ยวกับคริปโต เคอเรนซี แมนโปรโตคอลนะครับ โค้ดต่างๆที่จะต้องเขียน เพราะเราจะเป็นรัฐ เอ ไอ นั่นเองนะครับ แล้วก็ ทีมคุณคิมคุณที แบไตอย่างนี้นะฮะก็เชิญนะครับ โจรจันไดกับอาจารย์ยักษ์เกี่ยวกับ อาหารนะฮะเพราะเราจะเป็นครัวโลก นะครับ อาจารย์สุจินต์วงศ์เทศแล้วก็นิติภูมินวรัตน์นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ส่วนคนรุ่นใหม่ก็เถื่อน รายการเถื่อน คู่กับ รายการสแตนดาร์ด สองชื่อนี้ตรงข้ามกันเลยนะฮะ ก็เชิญครับ ต่อมาอาจารย์โต คุณสนธิลิมทองคุณเชิญนะครับ อาจารย์โตศาสตราศาสตราจารย์โตนะฮะ แล้วก็อาจารย์ทวีสุข นะฮะ ทวีสุข เศรษฐศาสตร์นะฮะนักเศรษฐศาสตร์ นักอนาคตศาสตร์ด้วย ต่อมาทีมแพทย์ กับนักกีฬาใครก็ได้ แล้วทหาร ปราชญ์ ทหารแบบปราชญ์นะฮะเป็นทหารของพระเจ้าตาก ทหาร ที่ที่เป็นปราชญ์ก็เชิญนะครับ มาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล ส่วนชื่อที่ไม่ได้เอ่ย ก็แสดงตัวแสดงตนมาเลยใครอยากจะร่วมมาแสดงตัวแสดงตนได้เลยนะครับ มาดูฝ่ายหญิงบ้างฝ่ายหญิงนี่ก็จะเป็น นางงามนำทีมก่อนเป็นทีม นาลีขี่ม้าขาวนี่เองก็มีคุณปวินสุดา เป็น ประธานเลยนะครับอ่า แล้วก็อแมนดา ป๊อปอาริยา นะฮะ ปนัดดา มาริยา ธนุชยาอันนี้กลับชื่อให้ ใช่เอมนั่นเองครับ ก็ให้กลับ ตัวกับกับเส้นทางใหม่ <laughs> เพราะไปอยู่เส้นทางผิดอยู่ ก็เลยกลับชื่อให้ จะได้ลงสระอาเหมือนเขา ตามด้วยบรูน่าซิวา เป็นชาวบราซิลแต่หัวใจเป็นไทย อันนี้อยากให้เธอมา มาได้เรียนรู้เพื่อที่จะ ส่งเธอไปเป็น ประธานของบราซิล เพราะประเทศไทยห่วงใยเรื่อง พืชสีเขียวพื้นที่สีเขียวพื้นที่สีเขียวนะฮะ แล้วก็ต้องการจะยกระดับประชาชน ประชาชนในทวีปอเมริกาใต้นะครับ ดังนั้นบรูน่าซิวานี่ น่าจะ คอนเน็กเชื่อมได้นะฮะ แล้วก็เป็น เธอไม่ต้องประกวดนางงามอ่ะ ถ้าสวยโดยธรรมชาติ <laughs> ต่อมาทางด้านเทคโนโลยีคุณจริพร นักธุรกิจ ส่วนนักธุรกิจอื่นผมไม่รู้จักนะเพราะผมไม่ใช่นักธุรกิจ <laughs> เพียงแต่ได้ยินชื่อก็ได้เห็น โปรไฟล์ได้เห็นก็เอามา ขอเชิญมากันนะ แล้วกลุ่มเฟื่องรัตดานะฮะก็เฟ้นหา ผู้หญิงเก่งๆมานะครับเด็กรุ่นใหม่ ส่วนนักข่าวก็อัญชลี คำปกากรุณาจอมขวัญ สี่เจ้าแม่ <laughs> นะอยู่ตรงข้ามกันหมดเลยนะครับแต่มาทำงานระดับชาติแล้วคุณต้องทิ้ง อดีตหมด อย่างที่ผมบอกอะทุกคนต้องทิ้งหมดเลย เพราะจ่ายค่าแปรพักให้แล้วนั่นหมายว่าไม่ยึดติดของเก่าแล้ว มาเริ่มต้นกันใหม่เป็นคนไทยใหม่เกิดใหม่ทุกคนทุกคนเท่าเทียมกันหมด ใครที่เป็น ข้างเป็นฝ่ายอะไรกันเนี่ยก็ต้องทิ้งหมดเลยนะเราเป็นคนไทยตัวปลอมนั่นเอง ผมต้องการให้ทุกคนเป็นคนไทยตัวจริงและจะเป็นอย่างมืออาชีพ เราจะเรียนรู้กันใหม่เราจะปรับตัวกันใหม่เป็นมืออาชีพเพราะจะเป็นต้นแบบ พลเมืองต้นแบบของโลกอนาคต ที่ประเทศไทยจะเฉิดฉาย โลกสันติเกิดขึ้นเพราะเราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันตินั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคงได้รับการ สนับสนุนจากชื่อที่เอ่ยไปแล้วนะครับส่วนชื่อที่ไม่ได้เอ่ย ก็มาเลยนะครับท่านที่สนใจเพราะผมไม่ได้ติดตามข่าวอะไรมากมายนะครับก็เลยไม่รู้จักนั่นเอง ที่เห็นก็เนี่ยแหละก็เชิญมาครับ เอาละ ก็หวังว่าคงจะได้ เปิดเผยให้ชาวบ้านได้รู้จักนะ ท่านทั้งหลายที่มีชื่อก็มาแสดงตัวแสดงตน นะครับ จะได้ไปตั้งหลักกันที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากเหมือนที่พระเจ้าตากหนึ่ง ตั้งหลักรวบรวมให้ผลเหมือนกันที่นี่ก็จะเหมือนกันไปตั้ง หลักที่จันทบุรีเหมือนกันนะครับ มาร่วมกันแล้วเพื่อที่จะเคลื่อนตัวออกจากกทม คือทำงานพระเจ้าตากหนึ่งอ่ะนะเอาละขอเชิญทุกท่าน มาเส้นทางอริยะและประเสริฐนี้ในการกู้ชาติยุค เอ ไอ ครับ สวัสดีครับ วันนี้จบภารกิจ นะฮะ ก็ ผมก็จะเดินไปตามเส้นทาง เพื่ออธิบาย เรื่องราวใหม่ที่คนไทย ต้องรู้ ใช้คำว่าต้องรู้ เรื่องราวใหม่เส้นทางใหม่ เราอยู่ในประเทศไทยที่ ทุกคนนับวันจะเริ่มรู้ว่า เป็นประเทศไทยพิกลพิการ อันมันเนื่องมาจาก ผู้ปกครองทุกคณะ ของประเทศไทยนะ ก็สามารถกล่าวได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ย หรือประชาชนคนไทยเนี่ยไม่มีไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีคณะรัฐบาลเลยนะครับ เรามีมาเนี่ยไม่เคยเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเลย นะฮะ ล้วนแต่เป็นประโยชน์ของผู้มาปกครอง นะครับ แน่นอนผมพูดประโยคนี้ท่าน ก็ต้องบอกครับไอ้นี่คิดกบฏ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนนะฮะ เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนนะฮะแต่กลับไปเกิดประโยชน์กับ กลุ่มคนอื่นนะ แล้วรักษาหรือกดประชาชนไว้ให้เป็นทาส ยุคใหม่อย่างเงี้ย ท่านยังคิดจะรักษาเอาไว้เลยครับ ยังคิดเลยครับผมถามแบบซื่อๆ ถามแบบประชาชนธรรมดานี่แหละครับ โดย common sense หรือโดยสามัญสำนึก ทุกคนก็ต้องหนีห่างทางนั้นแหละ แล้วก็ไม่อะไรอาวรณ์ กับรัฐบงรัฐบาล ผู้นำทุกคณะที่มานะครับ เราถูกหลอกกันหมด มันถึงเวลาที่ ต้อง ถามว่าคุณเป็นคนไทยจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นคนไทยนะ คุณต้องรีบเดินตามเส้นทางผมเลย เพราะที่นี่จะเป็นเส้นทางที่พาไปเป็นคนไทยตัวจริง ไม่ใช่คนไทยตัวปลอมอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ เราเป็นคนไทยตัวปลอมกันอยู่ นะครับก็โปรดให้ รับทราบรับรู้ไว้ด้วย นะครับ งานของผมเป็นงานที่ พาท่านออกจากวงจรอุบาทออกจากไอ้วงจรการปกครองบ้านเมืองประเทศไทย นะที่มีรัฐบาล กี่คณะก็ ไม่เกิดประโยชน์ประชาชนนะครับ ล้วนแต่มาหลอกประชาชนทั้งนั้น นะครับ ประชาชนไม่ได้อะไรเลยใช้คำว่าไม่ได้อะไรเลย ครับแต่ถูกเอาอะไรไปหลายเยอะเลย เอาไปเลย นะ เอาเวลาเอาโอกาส ที่ประชาชนจะมั่งคั่ง เอาโอกาสที่ประชาชนจะ มีองค์ความรู้ ก็ไม่ได้รู้ นะฮะ ก็มาจากผู้ปกครองทางนั้น ดังนั้น อย่าได้คิดมีผู้ปกครองอีกต่อไป จึงจะเป็นคนไทยตัวจริง คุณชื่อไทยแต่ คุณทำตัว รักษาการเป็นทาสเอาไว้นี่ผิดอย่างประหารเลย หวังว่าคงจะเกิดปัญญากันทุกท่านนะครับ ที่ผมได้พูดมาเนี้ย นะครับ แน่นอน ใช้คำว่ากบฏ ก็ได้ อะไรที่มันตรงข้ามกับที่ผู้ปกครอง กฎเราไว้เนี่ย ท่านสามารถเรียกคำว่ากบฏได้เลยนะครับ แต่กบฏที่นี่ ไม่ได้ใช้ความรุนแรง เป็นกบฏทางความคิด คิดที่จะไม่อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลใดๆและก็ไม่คิดที่จะมีรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว เพราะรัฐบาลไม่ได้ที่พึ่งประชาชนนะครับแต่เป็นที่ซ้ำเติม นะเป็นโจรใส่สูทเพราะว่าทุกรัฐบาล ให้ความอำนวยสะดวกและไปร่วมมือกับนายทุนหมด ดังนั้น รัฐบาล จึงไม่ใช่คนของประชาชน แต่เราถูกหลอกให้ไปเลือกโจรใส่สูทต่างหาก และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เอาละคงแจ่มแจ้งกันแล้วนะครับที่ผมพูดมานี้ นะฮะ เมื่อเข้าใจ concept ที่ผมแนะนำแล้วก็หวังว่า ประชาชน จะเดินตามเส้นทางที่ผมออกแบบไว้ให้เป็นเส้นทาง ไทยมหาอำนาจที่ประชาชนปกครองตนเองเลย ไม่มีใครรัฐบาลอีกต่อไปด้วยระบบระบอบใหม่ ที่ประชาชนสามารถปกครองตนเองได้ และเราจะทำตัวใหม่เป็นคนไทยตัวจริง ที่เป็นคนไทยที่ มีศักยภาพเป็นระดับมืออาชีพเลยนะครับ ทุกวันนี้เราทำอะไรเละเทะกันหมดรัฐบาลทำอะไรก็เละเทะหมด ไม่ใช่มืออาชีพเลย การคิดแต่ละอย่าง ปัญหาของคนไทยคือขาดองค์ความรู้ มานานดังนั้น เส้นทางที่ผมออกแบบนี้จึงประกาศรับสมัคร ทหารพระเจ้าตากสอง เพื่อมาฝึกวินัยคนไทยใหม่ให้เป็นมืออาชีพ นะแล้วผมก็มีทุนสำรองให้คนละสี่ล้านถึงสิบสองล้าน โดยพื้นฐานสี่ล้านเนี่ยมันเป็นไปได้ อยู่แล้วถ้ารัฐจะส่งเสริมเพราะเราจะทำสัญญา การซื้อทองคำมาเติมให้ประชาชนเนี่ย นะระยะสี่สิบปี นะฮะ สัญญานี้ สี่สิบปี ปีละหนึ่งล้าน นะฮะ ทีนี้เงินเนี่ยมันไม่ต้องไปรอให้ถึงสี่สิบปีแล้วจึงได้สี่ล้าน เมื่อทำสัญญากับประเทศ ต่างๆ ซึ่งทำไมต้องไปทำกับสัญญากับต่างประเทศ ก็เพราะเราจะต้องทำระบบการค้าซื้อขายไง ซื้อขายเพื่อมีเงินนะ มีเงินมาจ่ายค่าสั่งซื้อทองคำ ในระยะสี่สิบปีดังนั้นประเทศต่างๆก็จะค้ำประกันสี่สิบปีนะครับ ทีนี้ประเทศใดค้ำประกันประเทศนั้นก็จะได้ไปด้วยครึ่งหนึ่ง นะไปได้ไปด้วยครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็คือเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในประเทศเขามันเป็น ดีลตกลงกันนะครับ เมื่อ รู้ว่ามีเงื่อนไขแบบนี้ หาเงินได้แบบนี้โดยทางเทคนิค ก็หวังว่าประชาชนชาวไทย เอ่อไม่ต้องสงสัยอย่าเพิ่งสงสัย หรือสงสัยก็มีคำอธิบายแต่ว่า ผมจะไม่อธิบายตรงนี้เพราะมัน มันจะเสียเวลาไม่ไม่เห็นภาพ concept สิ่งสำคัญคือต้องการเห็นภาพ concept กันว่า คนไทย จะปกครองตนเอง ทิ้งรัฐบาล ระบบที่มีรัฐบาลระบบเลือกตั้งไปละคราวนี้มา ปกครองประเทศเองบริหารประเทศเอง นะฮะอย่างมืออาชีพเพราะว่าเราจะได้รับการฝึก วินัยกัน นะครับ มันต้องฝึกแน่นอนเพราะว่าคุณต้องดูแลเงินคุณสิบสองล้าน นะครับจะดูแลอย่างไร นะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีวินัยนะ แล้วก็จะต้องรู้เรื่องต่างประเทศเพราะว่า เงินของท่านมันจะไปอยู่ในต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นประชาชนจะมีสถานะสี่สถานะ หนึ่งเป็นแรงงาน เป็นแรงงาน เป็นนายจ้าง เป็นนักธุรกิจ เป็น ผู้ปกครองประเทศเองก็คือเป็นรัฐบาล นะครับ เป็นแรงงานสามวันในหนึ่งสัปดาห์ อีกสี่วันต่อมาก็เป็นแรงงานต่างชาติที่เข้ามาแทน แต่ท่านไปเป็นนายจ้าง ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์ที่สอง เป็นนักธุรกิจ ที่ท่านต้องดูทุกหนึ่งอาทิตย์ ว่าเงินไปลงทุนเนี่ย มันไปทำลงทุนอะไร อาทิตย์ที่สาม เป็นนักปกครอง นะอาทิตย์ที่สามเป็นนักปกครอง ท่านก็จะดูแล้วว่าจะวางมาตรการอย่างไร นะครับ เป็นแบบนี้ เอาละไม่ลงรายละเอียด ก็เรียกว่าสถานะท่านเปลี่ยนเห็นไหมฮะไม่ได้เป็น เป็นทาสอย่างที่ท่านรับเงินเดือนเดือนชนเดือน แล้วเงินเดือนก็ไม่เคยพอกัน วิ่งไล่ล่ากัน เช่นผมก็ต้องวิ่งไล่ล่า นะคนส่วนมากเป็นเช่นนี้กันทั้งประเทศ คือนี่คือความล้มเหลวแล้วมันล้มเหลวแล้วนะครับดังนั้น ท่านจะรักษาประเทศที่ล้มเหลว failed state เอาไว้ทำไม มันล้มเหลวมาตั้งนานแล้วนะครับแต่เขาจัดฉากกรอบกันอยู่ นะฮะโดยรัฐธรรมนูญ อ่าเป็นแกนกลาง ที่นี่ไม่เอารัฐธรรมนูญ นะฮะ เรา ใช้ระบบระบอบใหม่ ที่มันไม่ต้องใช้รัฐธรรมนูญ แล้วรัฐธรรมนูญมันเป็นสิ่งที่คนไทยทำผิด รัฐธรรมนูญก็ทำทีหลังสุด เราไม่รู้เลยว่ารัฐธรรมนูญคืออะไร อ่าปัญหาประเทศไทยคือคนไทยไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรแต่พูดกันทุกวี่ทุกวันพูดกันดังสนั่นเลย แต่ไม่รู้ว่าหน้าที่รัฐธรรมนูญคืออะไร แค่นี้ท่านก็ล้มเหลวแล้วจบแล้ว แล้วยังจะรักษามันไว้อยู่เหรอ ในเมื่อท่านไม่รู้เลยว่ารัฐธรรมนูญมันคืออะไรมันมีหน้าที่อะไร นะฮะ เพราะฉะนั้น พูดง่ายท่านหลงทางกันนะ แล้วก็ กอดมันไว้ด้วยไม่ยอมทิ้ง นะผมจึงมาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด สูงสุดเลยนะฮะทั้งก้าวหน้าและสูงสุด มาแนะนำให้ทิ้งถ้าไม่ทิ้งแล้วท่านจะได้ของใหม่ได้อย่างไร นะก็ต้องทิ้งเพื่อไปกอดของใหม่ ที่ดีกว่า ที่ผมจะแนะนำตามคลิปต่างๆขอเชิญเรียนรู้คลิปต่างๆที่ท่านจะต้อง กระโจนเข้าใส่เลยนะฮะ รีบกอดรีบกระโจนเข้าใส่เลย รีบทิ้งไอ้ปัจจุบันท่านปัจจุบันเนี้ยด่วนเลยรีบทิ้งกันทันทีขอเชิญเขาเรียนรู้ครับ สวัสดีครับ มายืนที่เลขหกนี้เพื่อยืนยันนะครับว่า ไม่ควรจะเกิน เดือนที่หกหรือหกเดือนต่อจากเนี้ย ก็คือเดือนธันวานั่นเองนะไม่ควรเกินเดือนธันวานะครับ ประเทศไทย ต้องระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง แล้วเมื่อกี้ได้บอกว่า เราไม่เอารัฐบาลไม่พึ่งพารัฐบาลใดๆทั้งสิ้น รัฐบาลที่ผมหมายถึงที่ผมพูดถึงหมายถึงรัฐบาลปกตินะฮะปกติที่ต้องไปเลือกตั้งเรามีรัฐบาลกันไปหนึ่งสมัย นะฮะ หนึ่งสมัยก็คือสี่ปี แต่รัฐบาลที่ผม รวบรวม ตั้งขึ้นมาเขาเรียกรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ย มันเป็นรัฐบาลไม่ปกติ ไม่ใช่รัฐบาลปกติเป็นรัฐบาลไม่ปกติแต่เป็นรัฐบาลแบบพิเศษ คือไม่ปกติแบบพิเศษ ไม่ใช่ไม่ปกติแบบพิกลพิการนะ ไม่ปกติแบบพิเศษ เพื่อจะทำหน้าที่เปลี่ยนถ่ายนั่นเองเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ เฉพาะการมาเพื่อการเปลี่ยนถ่าย ดังนั้นจะมีอำนาจสามดุลอำนาจสามดุลคือ ครบถ้วนทั้งบริหารนิติบัญญัติตุลาการนะแบบพิเศษเนี่ยฮะ รัฐบาลแบบนี้ ต้องมีอำนาจสามดุลตามหลักวิชา เพราะจะต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง แบบ ฉับพลันทันทีนะ มติของรัฐบาลเฉพาะกาลก็คือ ไม่ต้องไปพึ่งพาศาลเลย มันเป็นรัฐาธิปัตย์นั่นเองจัดการได้เลยนะครับ มันจึงจะลุล่วงทะลุทะลวงทุกปัญหาได้หมด อันนี้คือรัฐบาลเฉพาะกาล จะอยู่แค่สองปีครึ่งนะสองปีครึ่ง นะ หลังจากนั้นก็จะเป็นรัฐบาลปกติละที่ประชาชนจะปกครองตนเอง ซึ่งไม่มีคณะรัฐบาลนะกลายเป็น ประชาชนทุกคนเป็นตัวรัฐบาลหมดเลย นี่คือ นี่คือเรื่องราวที่เราจะไปเป็น นะ จะแสดงโชว์ต่อเวทีโลก ขอเชิญทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจ แสดงโชว์ต่อเวทีโลก ให้เขาเห็นว่า คนไทย ตัวจริงเป็นแบบนี้ฮะ ตัวจริงเป็นแบบที่ผมแบบนี้แหละครับ คือตัวจริงอะ ขาดอย่างเดียวที่เราจะต้องทำให้เหมือนก็คือ ทำให้เหมือนมืออาชีพนั่นเอง ทำอย่างมืออาชีพ นะ หวังว่า เป็นการบ้านง่ายๆง่ายๆฮะ แค่มีใจบริสุทธิ์ ที่จะเป็นมืออาชีพมันก็เป็นเลยนะฮะ เพราะคนไทยมีคุณสมบัติเพียบพร้อมอยู่แล้วที่จะเป็นมืออาชีพแบบสันตินั่นเอง ขอเชิญครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ